ห0,000ค่ะคันนี้ได้เป็นหน้าอกโคหน้าหล่อและได้เป็น4ประตูตัวยกสูงตัวพีรันเนอร์เลยนะใครที่ตามหาอยู่วันนี้มาให้ไหวเพราะ4ประตูที่นี่มาไวไปไวจิครับไปไปดูด้านในกันเถอะคันนี้ออ้ยบอกก่อนเลยนะจ๊ะว่าเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสวยสวยเลยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเกียร์โต้ขับง่ายขับสบายค่ะมีปุ่มอีโค ปุ่ม power มีหน้าจอมาให้นะคะพวงมาลัยเป็นทั้ง power และ multi function ค่ะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะเน่เน่บอกเลยว่ามาให้ไวพลาดไม่ได้เดี๋ยวเนเน่พาไปเดินดูรอบคันนะคะรวมถึงห้องเครื่องกันจ้าไปเลยคันนี้นะคะให้ดูสีก่อนเลยสีเป็นสีเทาดำหรือว่าเทานกพิราบนะเป็นสีที่หลายๆคนเนี่ยตามหาตาไฟคันนี้ก็ได้เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์มีไฟเดย์ไลท์มาให้แบบจัดเต็ม และที่สําคัญจ้าคันนี้นะคะได้เป็นแมกอโลยจ้าจาก t o โยต้าเลยนะคะยางเนี่ยเดี๋ยวเน่เปลี่ยนให,ให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคันนี้นี่แบบหืหล่อมากนะคะเครื่องยนต์2.4นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะตัว p ีร n นเนมีบันไดด้านข้างมาให้นะคะที่จับที่เปิดเป็นโครเมียมนะจ๊ะสำหรับคันนี้คิ Q ้วเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยและเดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คตรงนี้นิดนึงนะคะฮึบนี่เลยรอยอาร์คทุกคัน สวยกริบนะคะคันนี้ใครที่อยากได้มาให้ไวย้ำเมื่อจองแค่10บาทเอาส่วนลดไปเลย1น0 0 0หมื่นนะคะด้านหลังสวยๆเปิดโชว์ไปเลยนะคะเพราะว่าอะไรารถน่เน่ไม่มีชนหนักมาสักคันไม่มีน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้มาสักคันและที่สำคัญมีการรับประกรันมีวารันตีศูนย์ให้ครบนะคะด้านหลังการชนท้ายมีมาให้กล้องมีมาครบนะคะที่จับไฟบ่งไฟบเบรกนะคะและคันนี้ เดี๋ยวน้องล้างทําความสะอาดให้รับรองว่าสวยกริบนะคะนี่เลยค่ะรอยน็อตนะคะรอยช็อกรอยมาร์ครอยอาร์คนะคะคมกริบเพราะฉะนั้นบอกแล้วไม่มีชนหนักน้ำท่วมไปช็อตไหไม่เออรอบคันส,สวยๆพาดูขนาดนี้พาดไม่ได้ดันวจ้าพี่จารถตั้งหมื่นหนึ่งนะแล้วคันนี้รถปี2019ด้วยนะคะห้องเครื่องกันหน่อยห้องเครื่องกันหน่อยโอ้ยแดดแยงตาปะเนี่ยคันนี้นะคะ นี่คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โคง้งไม่งอเลยแบตเตอรี่เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะจ๊ะของเหลวภายในเครื่องเนี่ยเน,ยเนย่เปลี่ยนให้ด้วยห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิม้มตัวกรองอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟ้าก็โปรงเดิมค่ะรอยอาร์คอยู่แล้วก็สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะคันนี้ใครที่รอมานานแล้วอยากได้มานานออ้ยอยากได้แล้วเน่จ้ะคันนี้โอนมาเลยค่ะ10บ,บาทเท่านั้นคุณได้เป็นเจ้าของออกรถใช้เงินก็แค่10บ,บาทนะคะ เนเน่ลดให้ทันที1น0 0 0ืนเลยนะจ๊ะคันนี้ราคาอยู่ที่7 8 0 0 0บาทเท่านั้นค่ะ7800,000บาทเท่านั้นรถปี2019เกียร์ออโต้นะไม่คูณอยากได้รีบโทรเข้ามาวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนจ้ะคิดถึงรถมือสองแบบนี้ต้องคิดถึงเนเน่ค่ะสมชายคาเซนเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า